สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ที่จะสอบสัมภาษณ์เร็วๆนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อสอบเขาเรียกได้ว่าเป็นข้อสอบเชิงสถานการณ์นะครับ คือบางครั้งเนี่ยกรรมการอาจจะมีสถานการณ์นะครับ ที่เขากำหนดขึ้นมานะแล้วก็ให้เราเนี่ยจับสลากหรือ เลือกนะครับ วัดเรานะครับ เหตุผลที่ต้องมีข้อสอบเชิงสถานการณ์ คือเป็นข้อสอบที่วัดว่าคุณจะจัดการกับปัญหา จัดลำดับความสัมพันธ์นะครับ รวมถึงจัดลำดับความสำคัญกับสถานการณ์สมมุติที่เขาสร้างขึ้นมานะครับ สถานการณ์สมมุตินั้นอาจจะทำขึ้นมาในสถานที่ทำงานนะครับ หรือเพื่อนร่วมงานนะครับ หรือเน้นทักษะการแก้ปัญหาในเรื่องอื่นนะครับ อย่างเช่นการสื่อสารการทำงานเป็นทีม การตัดสินใจนะครับ ดูว่าคุณเนี่ยเหมาะสมกับสถานการณ์พวกนี้ยังไง ถ้าเขาต้องการให้มีลำดับคะแนนห่างกัน 5 คะแนนเนี่ยนะครับ ข้อสอบพวกนี้จะตัดสินได้เลยว่า 1 คะแนน 2 คะแนนหรือ 3 คะแนนในความห่างกันเนี่ยนะครับ จะห่างกันได้ยังไง มันต้องมีรูบิกมี KPI ในการวัดนะครับ เพื่อนๆครับ โอเคนะครับ เรามาดูตัวสถานการณ์แรกก่อนนะครับ มันไม่ง่ายนะ <laughs> คะแนนแต่ละคะแนนที่จะให้กันห่างกันได้เนี่ยนะครับ มันต้องมีตัวชี้วัดนะครับKey Performance Index นะว่า ตัวไหนนะครับจะใช้วัดใช้ตัด นะคะแนนความห่างพวกนี้ได้นะครับ เรามาดูตัวอย่างสถานการณ์แรกนะครับ ครับสำหรับข้อสอบเชิงสถานการณ์ข้อนี้นะครับเขาบอกว่ามีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งนะครับ เดินทางมาที่สำนักงานนะครับด้วยอารมณ์โกรธเกรี้ยวร้องเรียนเรื่องน้ำประปาหมู่บ้านไม่ไหลนะครับ และต่อว่าการทำงานของเจ้าหน้าที่ คุณจะรับมือกับสถานการณ์นี้อย่างไรนะครับ คงนึกภาพออกนะครับ ถ้านึกไม่ออกผมก็มีตัวอย่างของภาพมาให้นะครับ ก็คือชาวบ้านเขามาร้องเรียน แล้วก็มีอารมณ์ฉุนเฉียวนะครับ ในเรื่องของการบริการของเจ้าหน้าที่นั่นก็คือน้ำประปาหมู่บ้านไม่ไหลนะครับอ่ะ เรามาดูนะครับ โครงสร้างการตอบ ที่ผู้สัมภาษณ์นะครับ ชอบ ก็คือให้คะแนนได้เยอะแหละหนึ่งนะครับ ก็คือการควบคุมอารมณ์แน่นอนเขา มาด้วยความ ร้อนนะครับ เราก็เป็นน้ำเย็นชโลมจิตใจไปประมาณนั้นนะครับ สามารถควบคุมอารมณ์ของ ผู้ที่เข้ามาร้องเรียนนะครับสองรับฟังด้วยความเข้าใจไม่โต้แย้งนะครับ แยกอารมณ์ออกจากปัญหารวมถึงรวบรวมข้อเท็จจริง และประสานงานและชี้แจงแนวทางแก้ไขปัญหานะครับ นี่คือโครงสร้างในการตอบคำถามนะครับ ต่อมาเนี่ยผมก็จะพาท่านนะครับ ได้ฝึกซ้อมหรือเผชิญกับสถานการณ์นะครับ ตามที่ เราสามารถที่จะทำได้ แล้วก็ให้ท่านไปประยุกต์ใช้ในห้องสอบนะครับ แนวทางการตอบนะครับ เมื่อสมมุติว่า กรรมการถามว่าเป็นยังไง ถ้ามีชาวบ้านเข้ามาร้องเรียน แล้วก็ ด้วยอารมณ์ที่ฉุนเฉียวในเรื่องของการให้บริการในเรื่องของน้ำประปาไม่ไหล คุณจะมีวิธีการแก้ไขปัญหาหรือ ช่วยชาวบ้านอย่างไรนะ แนวทางคำตอบนะครับ ท่านก็ต้องตอบว่าท่านคณะกรรมการที่เคารพลำดับแรก ข้าพเจ้าจะเชิญชวนชาวบ้านเข้ามาพูดคุยในพื้นที่ที่เหมาะสม เพื่อไม่ให้สถานการณ์ดูตึงเครียดหรือกระทบกับการทำงานของข้าราชการหรือพนักงานท่านอื่น พร้อมทั้งรับฟังปัญหาด้วยความสุภาพ และแสดงความเข้าใจในความเดือดร้อนที่ชาวบ้านได้รับ เนื่องจากน้ำประปาเป็นปัจจัยพื้นฐานของการดำรงชีวิต จากนั้นจะขอรายละเอียดข้อเท็จจริงว่า ระยะเวลาที่น้ำไม่ไหลเนี่ยเดินนานขนาดไหน พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ และแจ้งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับทราบรวมถึงจะเร่งประสานเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเพื่อตรวจสอบและแก้ไขปัญหาโดยเร็ว พร้อมทั้งแจ้งแนวทางและระยะเวลาในการดำเนินการให้ชัดเจนเพื่อให้ประชาชนเกิดความมั่นใจและเชื่อถือเชื่อมั่นนะครับ นี่คือแนวคำตอบที่เราสามารถที่จะตอบได้นะครับ ข้อสอบข้อนี้ออกข้อสอบเชิงสถานการณ์ กรรมการต้องการดูอะไรจากเรานะครับ ดูวิธีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า เห็นไหมครับ วิธีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับ วิธีการสื่อสาร ต่อมานะครับ สถานการณ์ที่2นะครับเขาบอกว่าในช่วงใกล้เลือกตั้งนะครับ ใกล้เลือกตั้งเรามีทั้งเลือกตั้งท้องถิ่นเนาะช่วงนี้แล้วก็มีเลือกตั้งสสด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ มีหัวคะแนนของผู้สมัครรายหนึ่งนะครับ ได้มาขอคุณช่วยอำนวยความสะดวกในการใช้สถานที่ราชการเพื่อหาเสียงโดยไม่ผ่านขั้นตอนขออนุญาตที่ถูกต้อง คุณจะปฏิเสธอย่างไรให้เหมาะสม สถานการณ์นี้นะครับ เขาต้องการว่าคุณเนี่ยจะมีวิธีการปฏิเสธนะครับ การอำนวยความสะดวกที่ไม่ถูกต้องหรือไม่ถูกกระบวนการเนี่ยอย่างไรนะครับ แน่นอนแหละเราไปทำงานในชีวิตจริงเนี่ยมันต้องมีการปฏิเสธนะครับ เทคนิคของผมตรงนี้นะครับ ใช้คำว่าตบหัวแล้วก็ลูบหลังเรามาดูนะครับ ตบหัวลูบหลังยังไงนะครับ เราก็บอกว่าถ้าสมมุติว่าคุณตอนนี้กำลังทดสอบสัมภาษณ์อยู่เป็นผู้เข้าสอบสัมภาษณ์กรรมการบอกว่าในฐานะที่คุณเป็นเจ้าพนักงานนะครับ มีคนมาขอใช้สถานที่โดยไม่ผ่านกระบวนการโดยให้คุณอำนวยความสะดวกให้เนี่ย คุณจะมีวิธีการปฏิเสธอย่างไรให้นุ่มนวลแล้วก็ทำให้เหตุการณ์นั้นผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ท่านก็ต้องตอบว่าท่านคณะกรรมการในฐานะที่ผมเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ผมยินดีที่จะอำนวยความสะดวกตามหน้าที่แต่เรื่องการใช้สถานที่ทางราชการเนี่ยจำเป็นต้องทำหนังสือขออนุญาตเป็นลายลักษณ์อักษรตามระเบียบของทางราชการ ซึ่งตัวผมเองเป็นแค่เจ้าพนักงานไม่มีอำนาจหรือไม่มีสิทธิ์ที่จะอนุญาตหรืออนุมัติในการใช้สถานที่ราชการฉะนั้นก็ขอให้ท่านได้ขอใช้สถานที่ ทางราชการตามระเบียบแบบแผนปฏิบัตินะครับ เพื่อให้ทางผู้บังคับบัญชาเนี่ยพิจารณาอนุมัตินะครับ ถ้าได้รับอนุมัติอย่างถูกต้องแล้ว ตัวผมเนี่ยยินดีที่จะบริการแล้วก็สนับสนุนการทำงานอย่างเต็มที่อย่างนี้นะครับ ถือว่าเป็นการปฏิเสธอย่างสุภาพนะครับ <coughs> อันนี้ก็คือตัวอย่างที่2นะครับ เทคนิคของผมก็คือตบหัวลูบหลัง ตบหัวก็คือยินดีนะครับ ยินดีนะครับ ตบ ลูบหลังก่อนนะครับ แล้วค่อยตบหัวก็คือปฏิเสธนะครับ ยินดีที่จะทำแต่ ต้องเป็นไปตาม ระเบียบของทางราชการเนี่ยเขาเรียกตบหัวนะครับ ก็คือ ผมยินดีที่จะทำให้ถ้า การร้องขอของคุณเนี่ยเป็นไปตามระเบียบของทางราชการ และผมก็ไม่มีอำนาจในการพิจารณาอนุญาตแล้วก็อนุมัติประมาณนี้นะครับ อันนี้คือเขาจะดูวิธีการปฏิเสธ อย่างไรให้เหมาะสมนะครับ อันดับแรกเลยก็คือต้องอ้างระเบียบแบบแผนของทางราชการอ้างข้อกฎหมายนะครับ หรือท่านจะอธิบายนะครับ ตามตัวอย่างที่2ก็ได้ที่ผมได้ทำมา ข้าพเจ้าจะปฏิเสธอย่างสุภาพและก็ชัดเจนโดยยึดหลักกฎหมายโดยอธิบายว่าสถานที่ราชการเป็นทรัพย์สินของรัฐ การใช้เพื่อหาเสียงเลือกตั้งต้องปฏิบัติตามกฎหมายและกฎระเบียบของกกต.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัดนะครับ ก็อันนี้ก็ตอบได้นะครับ ต้องตอบได้ และก็ชี้แจงแนวทางที่ถูกต้องให้กับผู้มาขอใช้นั่นเองนะ อันนี้คือแนวทางการตอบทั้ง1และก็2นะครับ จากสถานการณ์เบื้องต้น3นะครับ หากความคิดเห็นของท่านนะครับ ดันไม่ตรงกับที่ประชุมท่านจะทำอย่างไรนะ หากความคิดเห็นของท่านไม่ตรงกับที่ประชุมนะครับ ท่านจะทำอย่างไร แนวทางในการตอบนะครับ หากความคิดเห็นของข้าพเจ้าไม่ตรงกับที่ประชุม ข้าพเจ้าจะรับฟังความคิดเห็นของทุกฝ่ายอย่างรอบคอบ เสนอความคิดเห็นของตนอย่างสุภาพและมีเหตุผลตามหลักข้อมูลของกฎหมาย และเมื่อที่ประชุมมีมติ นะครับ เป็นฉันใดก็จะเคารพและปฏิบัติตามมตินั้นตามความสามารถอย่างเต็มที่เพื่ออะไรครับ เพื่อประโยชน์ขององค์กรและประชาชนเป็นสำคัญ อันเนี้ยนะครับเขาถามหาความเป็นประชาธิปไตย นะ เมื่อไม่ได้ ตามที่เสนอแล้วคุณจะมีวิธีการอย่างไร นั่นก็คือแนวคำตอบนั่นก็คือ 1 ตามมตินะครับ ตามมติ 2 ทำอย่างเต็มที่เต็มความสามารถ 3 อันเนี้ยนะครับท่านต้องขมวดจบตลอดเลยนะในการตอบคำถามเพื่ออะไร เพื่อองค์กรและประชาชนเป็นสำคัญ นะครับ เพื่อประชาชนก็ได้ประชาชนมาก่อน เพื่อประชาชนและ องค์กร เป็นสำคัญนะครับ รักษาผลประโยชน์ของชาติ พวกนี้นะครับจะเป็นแนวคำตอบที่หวานหอมสำหรับกรรมการนะ ให้คะแนนได้ง่ายนะครับ ลื่นหู smooth นะเวลาพูดนะครับ ฟังแล้วก็โอ้ทัศนคติดีนะครับ ก็จะเป็นประมาณนั้นเรามาดูสักข้อนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตลบก่อน ผ่านไปแล้วนะ ตัวอย่างเชิงสถานการณ์แล้วก็วิธีการตอบ เทคนิคในการใช้น้ำเสียงนะครับ ใช้ทุ้มไม่ต้องพูดเร็ว ไม่ต้องประหม่านะครับ ใจเย็นๆ พูดเนิบๆไปนะ พูดเร็วบางครั้งเราคิดไม่ทันนะครับ หากท่านได้รับการบรรจุแต่งตั้งเป็นพนักงานในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และได้รับมอบหมายนะครับ ให้ปฏิบัติหน้าที่เป็นคณะกรรมการตรวจรับพัสดุ คือในช้อยเนี่ยมันอาจจะตรวจรับงานจ้างพวกนี้นะครับ ท่านมีความเต็มใจจะรับหน้าที่ดังกล่าวหรือไม่ เนื่องจากว่าอะไรครับคำถามข้อนี้วัดใจเลยนะ วัดใจเลยว่าท่านจะมีคือท่านจะมีวิธีการตอบอย่างไรในเมื่อหนึ่งนะครับ การเป็นเจ้าหน้าที่ตรวจรับพัสดุเนี่ยใครๆก็ทราบดีว่ามีความเสี่ยงถ้าความรู้ความสามารถไม่เพียงพอนะครับเรามาดูแนวคำตอบนะครับ ที่เราสามารถตอบได้1ข้าพเจ้ามีความเต็มใจรับหน้าที่นี้ เนื่องจากเป็นคณะกรรมการตรวจรับพัสดุ เป็นภารกิจที่สำคัญนะครับ ท่านคณะกรรมการต่อการบริหารงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เนื่องจากว่าเกี่ยวข้องกับการใช้จ่ายงบประมาณของรัฐนะครับ ให้เกิดความคุ้มค่าโปร่งใสและตรวจสอบได้ หากได้รับมอบหมายข้าพเจ้ากับผมเองเนี่ยจะทำหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์รอบคอบ และยึดระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องเป็นหลัก ตรวจสอบพัสดุให้ถูกต้องครบถ้วนตามสัญญาเพื่อป้องกันความเสียหายของทางราชการ และสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชน ส่งเสริมภาครัฐขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและขมวดท้ายนะครับ เพื่อรักษาผลประโยชน์นะครับของประชาชนในพื้นที่ของประเทศชาตินะครับ พวกนี้ท่านสามารถที่จะขมวดจบ ถ้าได้ซ้อมกับผมเนี่ยให้เตรียมไว้เลยไอ้ท่อนฮุกข้างหลังเนี่ยนะครับ ผมขอเรียกว่าท่อนฮุกได้ไหม มันเป็นท่อนจบที่ฟังแล้วกรรมการจะตวัด4หรือตวัด5ให้ได้ได้เยอะกว่าเพื่อนได้นะครับ อันพวกนี้นะโอเคนะครับ อย่างน้อยเราก็ได้เตรียมเนาะอย่าไปคิดว่าข้อสอบมันจะออกแบบนี้ แต่เรารู้ว่าวิธีแนวทางการตอบเราจะต้องตอบยังไงไง ต่อมานะครับ หากประชาชนไม่พอใจมันจะเหมือนเคสแรกไง หากประชาชนไม่พอใจการให้บริการท่านจะทำอย่างไรนะครับ อันเนี้ยเรามาดูวิธีการตอบนะครับ ท่านคณะกรรมการครับ หากประชาชนไม่พอใจการให้บริการดิฉันกับผมเนี่ยพร้อมที่จะรับฟังโดยเปิดโอกาสให้ประชาชนเนี่ยได้อธิบายเหตุผล ถึงการไม่พอใจนะครับ โดยไม่โต้แย้งหรือแสดงอารมณ์ จากนั้นจะตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากขั้นตอนใด มันเกิดจริงหรือไม่ หรือมีความเข้าใจคลาดเคลื่อน หากเป็นความผิดพลาดจากการปฏิบัติงานก็พร้อมน้อมรับผิด และจะเร่งแก้ไขให้เหมาะสมนะครับ ทั้งนี้นะครับจะนำข้อร้องเรียนดังกล่าวนะไปปรับปรุงการทำงานและการบริการให้ดีขึ้นเพื่อให้ประชาชนเกิดความพึงพอใจนะครับ สร้างภาพลักษณ์ที่ดีต่อองค์กรรักษาผลประโยชน์ของชาติและประชาชนในพื้นที่ต่อไป อันนี้คือแนวคำตอบนะครับ แนวคำตอบ อันนี้เขาถามหาวิธีการแก้ปัญหานะครับ ต่อมา อันนี้เป็นข้อสอบที่จะต้องเจอแน่นอนแหละทำไมครับ เขาจะดูบุคลิกภาพท่าทางนะครับ เวลาท่านเดินเข้าไปนั่งเนี่ย อย่าไปหอบของพะรุงพะรังเข้าไปนะครับ ท่านอาจจะมีแค่แผ่นพับแผ่นเดียวหรือ portfolio เล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่ต้องไปเอาไม่มันไม่เหมือนครูนะ ของครูเขามีสอบสอนนะครับ ของท่านเนี่ยเข้าไปไหล่ยกอกตั้งนะครับ หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสนะปะหน้าทาปากเก็บผมให้เรียบร้อยนะครับ ผู้ชายก็เซ็ตผมให้เรียบร้อยนะครับ ใส่สูทผูกไทก็จะดีมากนะครับ ถือว่าเป็นหลักสากลนะครับ แต่อย่าลืมนะครับในช่วงนี้ในช่วงของการพิธีไว้อาลัยเนี่ยก็ต้องมีตัวริบบิ้นหรือตัวอะไรที่แสดงถึงสัญลักษณ์ของการไว้อาลัยนะครับ ติดหรือหนีบเข้าไปหน่อยนะครับ กรรมการคือกรรมการก็คนเหมือนกันนะครับ แต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันทีนี้สิ่งที่เราจะต้องทำนั่นก็คือการเตรียมนะบางคนก็คิดมากเรื่องเยอะ บางคนก็สบายๆเหมือนผมเนี่ยนะครับสบายๆแต่กรรมการบางท่านโอ้ช่วงไว้อาลัยก็ไม่มีเลยเนาะอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆอาจจะไม่เกี่ยวกับคะแนนแต่ว่ามันเป็น first touch นะครับ คืออย่าลืมว่าเหมือนกรรมการเขามาตรวจเยี่ยมเรานี่แหละนะครับ คือบางอย่างมันไม่ได้มีในตัวคะแนนหรอกนะครับมันเป็นคะแนนที่ให้กันด้วยความพิศวาสนะ ต่อมานะครับ ช่วยแนะนำตัวให้เราฟังหน่อย อันนี้เป็นเบสิกพื้นฐานที่เราจะต้องได้นะครับ เป็นคำถามที่เปิดนะครับ ที่กรรมการเนี่ยใช้ดู 1 บุคลิกนะครับ 2 ความคิด 3 การสื่อสารเนี่ย มันจะอยู่อย่างนี้นะครับ มันจะอยู่ตรงนี้ 1 ดูบุคลิกท่าทางท่าน เพราะว่าเขาเห็นตัวเป็นๆแล้ววันนี้เดินกระโผกกระเพก ไม่ใช่เดินไปแลบไปอย่างนี้นะครับ 3 ความคิดเนี่ยความคิดนั่นก็คือทัศนคติในการตอบคำถาม แล้วก็การสื่อสารนะครับ ไม่ใช่แค่ชื่อนามสกุลอย่างเดียว แล้วเราจะแนะนำอะไรได้บ้างล่ะอาจารย์นะ ก็อันดับแรกเลยนะครับ ก็ สวัสดีท่านคณะกรรมการนะครับ แล้วก็นั่งลงเนาะ นะก็แนะนำตัวนะครับกับผมดิฉันชื่ออะไรนะครับ วุฒิการศึกษานี้ต้องบอกนะครับวุฒิการศึกษาอาจจะไม่ได้บอกลึกถึงเกรดเฉลี่ยก็ได้นะครับเอาแค่วุฒิการศึกษาแต่ถ้าท่านโดดเด่นนะ เกียรตินิยมอะไรอย่างนี้ก็สามารถที่จะนำเสนอได้นะครับที่ผ่านมามีประสบการณ์ทำงานด้านใดนะครับสำหรับท่านที่ผ่านมานะครับแต่ถ้านักศึกษาจบใหม่ท่านก็ต้องเคยฝึกงานอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ลงได้นะครับซึ่งตรงนี้ทำให้ดิฉันได้เรียนรู้ เรื่องการทำงานเป็นระบบการประสานงานการรับผิดชอบต่อหน้าที่นะครับ ต่อมาก็อย่างเช่นงานอดิเรกนะครับความมีวินัยตั้งใจเริ่มนำเสนอตัวเองสักเล็กน้อยก็พอนะครับ ความสามารถพิเศษนะอย่างเช่นสามารถพูดภาษาอังกฤษได้นะครับสามารถเป็นพิธีกรได้ครับรถยนต์ได้นะครับ แล้วก็ทีนี้เมื่อใกล้จบแล้วนะครับท่อนลงนำเสนอตัวเองเสร็จแล้วนะครับเชื่อว่าประสบการณ์และทัศนคติในการทำงานของดิฉันเนี่ยหรือกับผมเนี่ยสามารถนำมาปรับใช้และพัฒนางานของหน่วยงานได้จึงมีความตั้งใจอย่างยิ่งที่จะเข้ามาปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งนี้ เพื่อทำงานด้วยความซื่อสัตย์โปร่งใสและยึดประโยชน์ของประชาชนเป็นสำคัญนี่ เห็นไหมมันจะจบแบบนี้นะครับสิ่งที่ท่านต้องชื่อนามสกุลอันนี้ต้องไม่พลาดอยู่แล้วไม่ต้องให้กรรมการเขาถามนะครับจบ เรียนจบนะครับ วุฒิการศึกษาเนาะ วุฒิการศึกษานะครับแล้วก็ประวัติการทำงานถ้าไม่มีก็ประวัติการฝึกประสบการณ์มันต้องมีแหละนะครับประวัติการทำงานอย่างนี้นะครับความสามารถพิเศษอย่างเช่นการใช้ AI การใช้โปรแกรมกราฟิกนะครับพวกนี้มันจะทำให้การนำเสนอตัวเองเนี่ยดู มีคุณค่านะครับหรือการได้ถ้าโดดเด่นเลยก็คือถ้าใครมีประสบการณ์หรือการได้รับรางวัล บางคนมีประสบการณ์ทำงานไงหรือตอนเรียนเนี่ยอาจจะได้รับรางวัลนะครับ ตอนเรียนเนี่ยอาจจะได้พา เด็กไปแข่งหรือฝึกซ้อมอะไรได้รับรางวัลไปแข่งพวกนี้นะครับนำเสนอมันตรงนี้แหละนะครับเอาจนกรรมการไม่อ้าปากถามนั่นแหละนะครับ อันนี้คือการแนะนำตัวอย่างที่ผมได้นำเรียนนะครับเขาดูบุคลิกภาพการสื่อสาร เขาเห็นตัวมันเป็นแล้วละนะครับสอบข้อเขียนเนี่ยเขาไม่เห็น นะฉะนั้นตรงนี้เป็นหน้าที่ของท่านฝึกให้ดีซ้อมให้คล่องนะครับ ต่อมานะครับคำถามเรื่องแรงจูงใจอีกสัก2ข้อแล้วกันนะครับ สำหรับชีตข้อสอบพวกนี้นะครับเดี๋ยวผมจะอัพลงในกลุ่มของไอ้สอบสัมภาษณ์ท้องถิ่นนะครับ ก็ แอดมินผมทำให้นะครับตรงนี้เขาคิดแค่ ผมว่าโอ้โหกาแฟแก้วหนึ่งสำหรับเขาเองนะครับ แต่ว่าได้อะไรบ้างแผ่นพับเขาก็ทำให้นะครับเป็นลายกราฟิกของไอ้ อย่างดี454ไปเลือกเอานะครับแล้วก็มีตัวแผ่นพับข้างในอ่ะมีเนื้อหาท่านแค่ไปเติมคำในช่องว่างนะครับเอาเกียรติบัตรเอาอะไรลงใส่นะครับพร้อมหมดรวมถึงมีข้อสอบพวกนี้นะครับ 3-4 3-4 ไฟล์อ่ะ อันนี้คือข้อสอบเชิงสถานการณ์ ข้อสอบทัศนคติ และข้อสอบเจตคตินะครับ มันจะแยกกันอยู่นะ มันคุ้มสุดๆข้อสอบแรงจูงใจนะครับ แรงจูงใจเนี่ยในการอยากมาทำงานในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือรับราชการเนี่ย อันนี้เป็นข้อสอบสัมภาษณ์ที่ผมก็เจอเป็นประจำนะครับ ทำไมถึงอยากเป็นครูอย่างเงี้ยนะครับทำไมถึงอยากมาเป็นนักวิชาการศึกษาทำไมถึงอยากมาเป็นเจ้าหน้าที่ธุรการนะครับทำไมอยากทำงานบัญชีนะครับท่านต้องตอบ 1 อันดับแรกเลยนะครับ เรื่องงาน เรื่องเงิน นะครับ ศักดิ์ศรี เรื่องงานอ่ะอันดับแรกเลยนะครับ แน่นอนแหละนะครับ ท่านอาจจะตอบได้ว่าการที่ผมได้ทำงานในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ เนื่องจากว่าเป็นความตั้งใจอยาก ทำงานใกล้ชิดกับประชาชนและได้เห็นการพัฒนาท้องถิ่นนะครับ 2ท่านอาจจะตอบในเรื่องของ ความมั่นคงในด้านของอาชีพ อันนี้ไม่ผิดนะครับ มันเป็นความจริง นะครับ การรับราชการเนี่ย มีอยู่มีกินมีศักดิ์ศรีนะครับ การรับราชการเนี่ยมีความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจ ในเรื่องของการเงินในสภาวะครอบครัวนะครับ สามารถจุนเจือครอบครัวได้ นะ1พูดเรื่องงาน2พูดเรื่องเงินนะครับนี่ นะครับ3พูดเรื่องคุณค่าทางสังคมนะครับว่าการรับราชการเนี่ยเป็นสิ่งที่มีเกียรติได้รับใช้แผ่นดินได้รับใช้ประชาชน นะครับ อันนี้มันทำให้โอ้พรั่งพรูเลยนะครับ ท่านก็ไปสามารถเรียบเรียงได้นะ อันนี้ผมก็เรียบเรียงมาให้นะครับ สามารถเอาไปตอบได้เหมือนกันนะครับ แต่อยากให้เพิ่มเรื่องเงินนะครับ แล้วก็เรื่อง ความ ศักดิ์ศรีนะครับ ศักดิ์ศรีก็คือ เป็นงานที่มีเกียรติอ่ะอย่างนี้ประมาณนั้นนะครับ ต่อมานะครับอีกสักข้อนะครับ คิดเห็นอย่างไรนะครับ ที่มีผู้บังคับบัญชาเป็นข้าราชการการเมือง อันนี้ต้อง มีแน่นะครับ เนื่องจากว่าอย่างเช่นอบตเนี่ยนะครับเขาแค่จบแค่ม.6 เขาก็มาเป็นผู้บังคับบัญชาเราได้นะครับ เราจบถึงปริญญาตรีเนาะบางคนปริญญาโทปริญญาเอกนะครับอ่ะคิดเห็นอย่างไรนะถ้ากรรมการถามคำถามนี้นะครับเขาถามเรื่องทัศนคติกับในทางกฎหมาย อันนี้มีกฎหมายเข้ามายังไง ผู้บังคับบัญชาเราเป็นข้าราชการการเมือง อันนี้ เขาจับสลากได้มามันไม่ใช่นะมาจากการเลือกตั้งตามที่กฎหมายกำหนด เราจะมีแนวทางคำตอบอย่างไรนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ กับผมดิฉันเนี่ยเคารพในลำดับการบังคับบัญชานะครับ การมีผู้บังคับบัญชาเป็นข้าราชการการเมืองนะครับ ถือเป็นหนึ่งในรูปแบบการบริหารงานที่ท้องถิ่นที่กฎหมายระบุไว้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญคือ การทำงานร่วมกันนะครับกับผมจะยึดหลักธรรมาภิบาลนะครับ หากนโยบายของท่านผู้บริหารเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อประชาชน หรือถูกต้องตามกฎระเบียบเนี่ยแน่นอนผมพร้อมที่จะสนับสนุนเต็มที่ แต่หากจุดไหนที่ขัดต่อระเบียบหรือ ระบบราชการนะครับ ในฐานะของข้าราชการประจำเองข้าพเจ้าก็มีหน้าที่ต้องนำเสนอข้อมูลนะครับ เพื่อช่วยท่าน นะครับ เจ้านายหรือเพื่อช่วยท่านผู้บังคับบัญชาเนี่ยกลั่นกรองให้การทำงานของท่านเนี่ยราบรื่นแล้วก็ปลอดภัยไม่มีความเสี่ยงเกิดผลดีนะครับ ต่อทั้งตัวท่านเองนะครับ เกิดผลดีต่อ คนในชุมชนเกิดผลดีต่อ ประเทศชาตินะครับ รักษาผลประโยชน์ นี่คือแนวคำตอบนะครับ ในการทำงานแน่นอน 1. ตอบในเรื่องของทางกฎหมายนะครับเคารพ ตามกฎกติกาที่เขาได้มา2นะครับ ยินดีที่จะสนับสนุนนโยบาย 3 หากมีข้อบกพร่องนะครับ ก็พร้อมที่จะนำเสนอท่านแล้วก็ แก้ไขปัญหานั้นเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเองนะครับ เกิดประโยชน์ต่อชุมชนแล้วก็ประเทศชาติต่อไปนะครับ โอเคนะครับสำหรับทั้งหมดนี้คือแนวคำตอบเชิงสถานการณ์เล็กน้อยนะครับ ที่ผมเอามาให้ท่านดูนะครับ รวมถึงแนวทางการตอบหรือการแก้ไขปัญหานะครับ ผมเชื่อว่าถ้าแค่ซ้อมพูดคล่องๆคล้ายๆที่ผมพูดเนี่ย คะแนนผมคิดว่า ได้เต็ม นะครับ ได้เต็มก็คือไม่น้อยอ่ะนะครับ ไม่น้อยกว่าเพื่อนแน่นอนนะ ถ้ากรรมการเขาบอกว่าระดับห่างกัน5คะแนนเนี่ยนะครับ ก็คือมันต้องมีรูบิกเนาะคนเยอะขนาดนี้นะครับ คงไม่ให้กระโดดกันมาก ถึงกับคนนึงไม่มีอะไรเลย คนนึง ได้เต็มอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ถ้า ซ้อมไปอย่างเงี้ย ผมคิดว่าเข้าทางเราแล้วก็เข้าทางกรรมการเนื่องจากแนวคำตอบมันหอมหวานนะครับ คือบางคนเข้าไปเนี่ย ตายไมค์ก็มีนะ ตายไมค์ก็คืออยู่ต่อหน้ากรรมการ เงื้องักงักงักพูดไม่คล่องท่องไม่เป็น นะครับ เห็นก็พูดไม่ออกนะครับ เนื่องจากมันสั่นเขาเรียกตายไมค์ขาดการซ้อม นะ โอเคนะครับ ที่ผมพูดคล่องพูดเก่งขนาดนี้นะครับ มันเกิดจากการฝึกฝนทั้งหมดเลยนะครับ นะก็ขอให้เพื่อนพี่น้องของผมนะครับ ที่ดูอยู่เนี่ยประสบความสำเร็จนะครับ ขอให้ได้บรรจุเนื่องจากเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ การสอบสัมภาษณ์นี่คือโค้งสุดท้ายแล้ว เสร็จหลังจากนี้คือประกาศลำดับแล้วนะครับ ก็ขอให้ท่าน มีกรอบอัตรากำลังนะครับ ได้เลข1หลักถึง2หลักเท่านั้นนะครับ ให้ท่านได้บรรจุนะครับ เป็นข้าราชการ ตามที่ท่านได้ตั้งใจรวมถึงคนที่ดีใจที่สุดไม่ใช่ท่านคนเดียวนะครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับ คนในครอบครัวเนี่ยเขาดีใจกับท่านแน่นอนนะครับ ฉะนั้นขอให้ เต็มแม็กเต็มพิกัดเต็มที่นะครับ ทุกสนามนะ ผมเป็นกำลังใจให้นะครับ แล้วก็ทำคลิปทุกอย่างออกมาด้วยความตั้งใจ แล้วก็คิดว่ามันไม่ใช่น้ำนะมีแต่เนื้อๆนะครับ ให้ท่านผมไม่รู้ว่ากรรมการเขาจะเอาอะไรมาถาม แต่สิ่งที่เตรียมให้เนี่ยคือแนวคำตอบกว้างๆนะครับ วิธีการตอบโครงสร้างการตอบตอบยังไงนะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ